ตีเฮ้ยเนอะนี่ โมตีเฮ้ย បានស្ងោមឿននេះបានស្លមឿនเนอะបានស្លមឿនស្លមឿនឆ្ងាញ់ខ្លាំងណាស់មកលក់មកលក់ដែកដែលเลยจ้ามาលក់ชี ชีใบเลื่อยเนอะภาษาภาษาภาษาเขมรគេថាใบยีรา ผักยีลาอันนี้มลวกตะซอกเนอะจ้ามลวกตะซอกสงอเมือนเนอะเนี่ยบานสงอเมือนสลอเมือน ต้มไก่นะจ๊ะวันนี้ได้ต้มไก่ผักสดเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ อืม ឆ្ងាញ់ ឆ្ងាញ់ណាស់បងប្អូនអើយ ចាប់ចាប់ មើលហូបបាយផងគ្នាเนอะ ปลามัน อืม ผัดตึกกันเปียกา จับน้ำ พอลื่นคอ จบ ต้มเปื่อยๆ ผัดน้ำมันร้อน ใส่ได้พี่น้อง อืม งั้น มันก็โกรยใบมะกรูด เนาะ หมัก สมุนไพร อืม นั่นนะ ต้มไก่แล้วพี่น้องต้มไก่ ต้มเปื่อยๆน้ำมันร้อนอืมแซ่บหลาย หลายคนถามว่า พูดแต่ภาษาเขมรเหรอ พูดได้หลายภาษานะจ๊ะ ภาษาไทยก็พูดได้ ภาษาอีสานก็พูดได้นะจ๊ะ แต่ภาษาหลักๆคือภาษาเขมรนะ เพราะ ก้อยคนเขมรจ้ะ บุรีรัมย์นะจ๊ะ สาวบุรีรัมย์ เว้าหลายๆภาษาอยู่ ภาษาอีสานก็ก็เว้าได้ อืมเว้าภาษาส่วยบ่เป็นเด้ อะ แตง กรอบมากพี่น้อง กรอบแห้งพี่น้อง น่าเด้อ อืม แบบ อืมกรอบ อืม อืม เบอร์ อืม เฮียพี่น้อง กระดูกเฮียมันเปื่อยหลาย
รถชน รถกลับมาชนหัว
จ้า พี่บอดเนาะ
ได้
จ้าจ้า
อะไรล่ะแม่ไม่ได้คุยด้วย
งาน งานพี่น้อง
อยากชักอะไรตีห้าเดินตามนอน เออ เพิ่งเสร็จเหรอ ได้เออ เหรอ
อืม <laughs> งาน
อะไร อ่ะจ้วแม่กินข้าวอยู่
ฝาก ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะในช่อง YouTube นะจ๊ะมาดามชอล Channel เนาะ
แม่กินข้าวอยู่
ถ้าชอบกดใจให้หน่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวน้ำคาราฟิลในตู้เย็นนะพี่นะน้ำคาราฟิลในตู้เย็นนะ
อืม กำลังฟังนะ อืมนะ